สวัสดีครับเพื่อนๆครับ Reality Thailand ครับ Mummy's Cooking Tip นะครับ ก็วันนี้มาแนะนำเมนูง่ายๆเลยนะครับ เป็นไก่ทอดเกลือครับ ก็เรา ไก่นี่เราใช้ปีกเต็มปีกกลางน่องอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตามปริมาณแล้วแต่ความต้องการเลยนะครับ ส่วนผสมเราก็มีแค่เกลือเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาเกลือมาแช่น้ำแล้วก็ ไปหมักทิ้งไว้นะครับ ดูวิธีทำกันครับ ก็ใส่เกลือลงไปก่อนนะครับ สักประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ เทน้ำเปล่าใส่ลงไปเลยครับ ก็เอาตามปริมาณของไก่ด้วยนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก เสร็จแล้วก็คนให้เกลือละลายครับ เกลือละลายแล้วก็เอาไก่ลงไปเลยครับ อืม นี่เราเป็นปีกกลางนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาพลาสติกแรปไว้แช่ตู้เย็น แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงก็พอครับ นะครับ ไก่ ที่เราแช่เกลือไว้นะครับ สักประมาณชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยก็เทน้ำเกลือออกครับ เดี๋ยวเราเอาไก่ซับน้ำออกนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปทอดเลยครับ อย่าลืมซับน้ำด้วยนะฮะ เดี๋ยวมันไม่งั้นเดี๋ยวมันกระเด็นนะ เดี๋ยวตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใช้ไฟกลางครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาทอดกันครับ นะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ค่อยๆทอดให้เขาเหลืองกรอบนะครับ ตอนที่เอาขึ้นมาจากน้ำเกลืออย่าลืมซับน้ำนะ ไม่งั้นเนี่ยฮะ รับรองกระเด็นแน่นอนครับ อันนี้ไม่ค่อยกระเด็น นะครับ สีเหลืองกรอบอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราเร่งไฟให้แรงหน่อยฮะ จะได้คลายน้ำมันออกมาแล้วเอาขึ้นได้เลยครับ นี่ครับ เราได้ไก่เหลืองกรอบนี้ครับ น่าทานมากครับ ไก่ทอดน้ำปลา เอ้ย อันนี้เป็นไก่ทอดเกลือนะครับ เรา ไปจัดแต่งชามกัน จานกันนะครับ แล้วเดี๋ยว มาดูกันอีกทีครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเมนูไก่ทอดเกลือนะครับ ง่ายมากเลยครับ นี่เสิร์ฟคู่กับ จิ้มแจ่วนะครับ เดี๋ยวเรา ลงวิธีทำจิ้มแจ่วแซ่บๆไว้ให้ด้วยนะครับ ลองมาทำดูครับ อย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เรานะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ